สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆ ทางช่อง YouTube ช่างกรุงเทพแท้ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็มีราคาโปรโมชั่นนะครับสำหรับ Honda Scoopy ตัวล้อแม็กปี 2025 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองท็อปเลยนะครับ ตัวนี้สตาร์ทด้วยกุญแจนะฮะ แล้วก็มีสตาร์ทเท้าด้วยนะครับ สำหรับตัวล้อแม็กนี่ทำมาทั้งหมดอยู่ 2 รุ่นนะฮะ ก็จะเป็นรุ่นสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ รุ่นสตาร์ทด้วยรีโมทนี่จะไม่มีสตาร์ทเท้านะครับ แต่ว่ารุ่นสตาร์ทด้วยกุญแจรองท็อปตัวนี้ก็มีสตาร์ทเท้าด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่โฉมใหม่ปี 2025 เลยนะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาเงินสดล่าสุดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทางร้านจัดโปรโมชั่นนะฮะก็ถือว่าถูกมากนะครับ ราคาเงินสดตอนนี้ทางร้านขายอยู่ที่ 53,900 บาทนะครับ ราคานี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ 53,900 บาทนะครับสำหรับ Honda Scoopy นะฮะตัวล้อแม็กปี 2025 นะครับโฉมใหม่เลยนะครับ สีใหม่ด้วยนะครับ สีนี้สวยนะครับนี่ฮะตัวนี้ก็ สตาร์ทด้วยกุญแจก็จะมีกุญแจอยู่ 2 ดอกนะครับ เนี่ยก็มีระบบ Idling Stop นะฮะแล้วก็ ระบบเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบ ดิจิตอลนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นข้างหน้าใหม่นะครับเนี่ย ข้างหน้านี้โฉมใหม่เลยนะครับ เนี่ยทั้ง แฮนด์นะฮะแล้วก็ไฟหน้าอันนี้ก็คือใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กตัวใหม่นะครับ ล้อแม็กนี่เป็นล้อแม็กลาย5ก้านนะฮะยางนอกก็ใช้ของดูโรนะครับแล้วก็เป็นยางขอบ 12 นิ้วหน้าหลังแล้วก็เป็นยางแบบเรเดียลนะจะไม่มียางในนะครับ เพื่อนๆพี่ๆว่าโฉมใหม่สวยไหมนะฮะแล้วก็สีใหม่นี่สวยไหมนะครับสำหรับ Honda Scoopy ตัวล้อแม็กนะตัวรองท็อปนะ เพราะว่าล้อแม็กนี่มีให้เลือกอยู่ 2 รุ่นนะก็จะเป็นรุ่นสตาร์ทด้วยกุญแจแล้วก็รุ่นสตาร์ทด้วย รีโมทนะครับส่วนตัวนี้ก็สตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ แล้วก็โลโก้สีทองนะครับ ส่วนข้างหลังนะฮะ ฝาครอบไฟท้ายก็จะมีเนี่ยตรงนี้ก็จะกั้นไว้นะครับ คันนี้ก็รถผลิตวันที่ 21 มกราคมนะครับ 2568 นะครับ ก็ปี 2025 เลยนะครับ เนี่ยถ้าตัวรองท็อปก็จะเป็น สตาร์ทขาให้นะแต่ถ้าตัวสตาร์ทด้วยรีโมทนี่จะไม่มีสตาร์ทขานะครับส่วนเครื่องยนต์ก็ตัวเดียวกันนะเป็นเครื่องยนต์แบบ ESP แบบสตาร์ทเงียบนะขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับเครื่องยนต์ 110 cc 1 ลูกสูบ 2 วาล์วขนาดลูกสูบอยู่ที่ 47 มิลช่วงชักใน 63.1 นะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดนะฮะ PGM-FI Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะครับ 30,000 กิโลเมตรนะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันใน 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะฮะ ส่วนราคานะฮะอันนี้ก็คือราคาเงินสดเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะฮะราคาปรับลงนะครับ ราคาเงินสดตอนนี้ก็ถือว่าถูกมากนะครับราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ 53,900 บาทนะครับ ราคานี้ทางร้านโอนให้ทำทะเบียนทำพรบให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ หรือว่าถูกใจในราคานี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 0921577129 นะครับ หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้นะครับ ที่ 0921577129 เหมือนกันนะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ เงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับสำหรับ Honda Scoopy นะฮะตัวล้อแม็กปี 2025 โฉมใหม่นะครับนี่สวยงามมากนะครับ สำหรับท่านใดที่หารถออโต้นะฮะเครื่องยนต์ 110 cc นะฮะตัว 2025 ก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับ น่าขี่น่าใช้นะขี่ง่ายขี่สบายนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะฮะ กำเบรกกดสตาร์ทบิดคันเร่งไปได้เลยนะครับ แล้วก็คันเล็กๆนะเครื่องยนต์ 110 cc 1 ลูกสูบ 2 วาล์วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของถังน้ำมันนะฮะ แล้วก็ยูบอกก็ใหญ่นะยูบอกนี่ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบนะครับ เนี่ยฮะ ตัวนี้อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 58.8 กิโลต่อลิตรนะฮะ เติม 1.7 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ติดมากับรถนะครับ 53,700 นะครับ แต่ว่าของเราขาย 53,900 นะครับ 53,900 นี่ของเรานี่โอนให้พร้อมทำทะเบียนทำพรบให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Honda Scoopy ตัวล้อแม็กนะปี 2025 ตัวสตาร์ทด้วยกุญแจนะฮะสีใหม่โฉมใหม่นะครับ สวยมากนะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ร้านเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากซื้อเงินสดก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะฮะแต่ว่าเงินผ่อนนี่ของเราขายให้เฉพาะคนในพื้นที่นะครับ ก็คนในพื้นที่ก็สามารถดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 350 บาทนะครับ ออกรถได้เลยนะครับ เอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับค่างวดก็สามารถ ส่งยาวสุดได้ถึง 48 งวดนะหรือว่าส่งยาวสุดได้ถึง 4 ปีนะครับผมนะหรือว่าไม่อยากผ่อนก็ซื้อเงินสดก็ได้นะครับ เงินสดตอนนี้ก็ราคาปรับลงนะครับ 53,900 บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เอาราคามาเทียบกันดูนะว่าแต่ละร้านแต่ละพื้นที่ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนที่นี่ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังก็ขายเงินสด 53,900 บาท รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ราคานี้คือทางร้านโอนให้ทางร้านทำทะเบียนให้ทำพรบให้นะครับ นี่ฮะโฉมใหม่สวยมากนะฮะสำหรับ Honda Scoopy ตัวล้อแม็กนะฮะ ปี 2025 ตัวรองท็อปสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับ